หม้ายสาวสวยเล่าถึงสาเหตุลึกๆเลิกสามีหนุ่มตอนนี้ชีวิตเหมือนเกิดใหม่ โสดสวยแซ่บเวอร์ขึ้นทุกวันเลยสำหรับนักแสดงสาวนิวเคลียร์หรรษาจึงวิวัฒนวงศ์ ล่าสุดมาเปิดใจในรายการ Woody Interview เล่าถึงสาเหตุลึกๆของการเลิกราตอนนี้ ชีวิตเหมือนเกิดใหม่อีกครั้งได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมีความสุขด้วยตัวเอง นิวเคลียร์บอกว่าชีวิตตอนนี้แฮปปี้รู้สึกตัวเองเพิ่งโตเป็นสาวรู้สึกตอนนั้นเรามองย้อนกลับไป เราเด็กมากเลยโดยเฉพาะความคิดเด็กมากทำอะไรเองแทบจะไม่เป็นต้องขึ้นอยู่กับคุณสามีเก่า พอวันหนึ่งเดินออกจากจุดนั้นตอนนี้ดีขึ้นทุกคนเลยถือเป็นการตัดสินใจที่คิดว่าเราตัดสินใจถูก ส่วนน้องไทก้าตอนนี้ก็มีความสุขเราสองคนยึดไทก้าเป็นหลักเลยไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรต่างๆ ก็คือเอาไทก้าเป็นหลักทุกวันนี้ที่ยังอยู่ด้วยกันทำอะไรด้วยกันเป็นเพื่อนกัน ไปไหนด้วยกันก็เพราะว่าไทก้าความสัมพันธ์ตอนที่เป็นเพื่อนแล้วมันมีกลิ่นอายของอดีตสามีในช่วงแรกเป็นยังไงปรับตัวยากไหม นิวเคลียร์มันไม่มีเลยสำหรับนิวมันจบเลยเพราะว่ากว่าที่นิวจะมาถึงจุดที่นิวบอกเลิก คือนิวเป็นคนบอกเลิกเขามันสะสมมาเยอะแล้วเยอะมาก จนเรารู้สึกว่ารางวัลของการที่เราสะสมมาคือการจากไปโดยเราไม่เสียใจ คือเวลานิวให้คำปรึกษาเพื่อนนิวจะบอกเสมอว่าอย่าเพิ่งเลิกเอาให้สุดก่อนกลับไปดีกันเถอะ จะกี่รอบพันรอบก็ดีไปก่อนจนวันหนึ่งที่มันหมดแล้วมันไม่รู้สึกอะไรแล้วมันจะเดินออกไปง่ายมาก โดยที่เราไม่นึกเสียใจเลยที่เราเดินออกมา เพราะบางคนเวลาเลิกมันก็ยังหวั่นๆแต่ของนิววันนั้นก็คือรู้เลยว่ามันจบแล้ว นิวเคลียร์ใช่มันจบแล้วมันหมดแล้ววันสุดท้ายที่รู้สึก คือเราชั่งน้ำหนักตลอดว่าเรามีความสุขมากกว่าหรือมีความทุกข์มากกว่าคือถ้าทุกข์พอๆกันกับสุข มันโอเคแต่นี่ทุกข์มันเริ่มมากกว่าแล้วเราอยู่ในบ้านเรารู้สึกอึดอัดเรารู้สึกกดดัน เราไม่มีความสุขแล้วเราคิดว่าต้องไปแล้วล่ะการออกมาจากความสัมพันธ์แล้วมาตั้งต้นในการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้ตัดสินใจเองทำเองทุกอย่าง เหมือนกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งไหนเล่าสิว่ามีอะไรบ้างนิวเคลียร์คือตอนแรกที่เราจะเดินออกมาไม่มีใครเห็นด้วยเลย แล้วตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีคู่ดาราที่เขาประกาศเลิกกันเท่าไหร่คือพ่อแม่บอกเลยว่าถ้าเธอเลิก เธอจะเป็นคู่แรกๆเลยนะไม่อายเหรอเพื่อนบางคนก็แบบไม่อายเหรอทำไมไม่ทนเพื่อลูก ออกมาแล้วจะยังไงทำอะไรดูแลลูกยังไงจะต้องโดนตราหน้าว่าชีวิตคู่ไม่สมบูรณ์แบบ แล้วเราเป็นพวกที่ตอนที่คบกันก็โอ้โหชีวิตฉันมีความสุข สามีฉันดีฉันมีความสุขฉันเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดไม่อายเหรอช่างมันไม่สนใจแล้ว ตอนนั้นรู้สึกว่าเราต้องดูแลใจตัวเองคือหลายคนชอบบอกว่ามันต้องรักตัวเอง แต่มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่คนอาจจะลืมไปว่าเราต้องมีความเห็นใจต่อตัวเองความเมตตา เวลาเพื่อนมาปรึกษาเราก็ไม่เป็นไรนะทำดีที่สุดแล้วมันเหนื่อยแล้วเราไม่ต้องสู้กับใครแล้ว แต่เวลาเราบอกตัวเองสู้สิอดทนสิอะไรอย่างนี้ลองเอาคำที่เราพูดกับเพื่อน มาพูดกับเราเองมันจะรู้สึกเบาขึ้นมันจะรู้สึกเรารักตัวเองจริงๆถ้าเราเป็นแบบนี้ นิวก็เลยไม่สนใจแล้วว่าใครจะมองยังไงเอาตัวเองก่อนแล้วนิวก็เดินออกมาเลยก็เลิกเลยอย่าเลย เซ็นเลยอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดรู้สึกว่าถ้านิวรักตัวเองใจดีต่อตัวเองโลกมันจะใจดีกับเรา แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่มีข้อเสียอะไรเลยทุกอย่างมันดีหมดนิวได้ทำในสิ่งที่นิวอยากทำที่ไม่เคยได้ทำอะไรที่นิวโดนบังคับห้ามทำนิวก็ได้ทำนิวก็ได้ไป ห้ามทำเช่นอะไรนิวเคลียร์ไปดำน้ำเพราะเขาไม่อยากให้นิวไปเรียนดำน้ำเขาไม่อยากให้นิวไปอยู่บนเรือ เขากลัวคนมาจีบอะไรงี้คือเขาห่วงนิวมากคือเขาไม่ผิดคือทุกอย่างนิวเดินตามเส้นที่เขาขีดไว้หมด เขาไม่ให้เราเล่น love scene เรื่องไหนมีไม่ให้เล่นเสื้อผ้าห้ามเกาะอกห้ามสายเดี่ยวเส้นเล็กๆห้ามเว้าหลังห้ามกระโปรงสั้นเราก็บ้าทำตามเขาหมดไงตอนแรกเพราะเรารักเขาไงนี่ก็ได้ทำหมดเลย ไปต่างประเทศประเทศที่อยากไปงาน festival เราชอบ EDM แต่เขาไม่ชอบเขาก็ไม่เคยพาเราไปเลย พอเลิกก็ไปเองจะไป Tomorrowland ก็ไปอะไรก็ไปประเทศไหนไปคนเดียวก็ไปพี่วูดดี้รู้ไหมตอนนิวไป Tomorrowland นิวยืนร้องไห้อะคือแบบฮาร์ดเวลขึ้นทุกอย่างเวทีที่เขาทำแบบเหมือนดิสนีย์แลนด์ อะไรอย่างนี้พลุซาวคนอากาศทุกอย่างแบบร้องไห้รู้สึกแบบขอบคุณตัวเองที่ก้าวข้ามผ่านจุดนั้นมาได้ที่เลือกในเส้นทางตัวเอง ได้มาเห็นได้มาทำอะไรแบบนี้นี่คือชีวิตจริงๆ การออกมาจากความสัมพันธ์แล้วมาตั้งต้นในการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้ตัดสินใจเองทำเองทุกอย่าง เหมือนกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งไหนเล่าสิว่ามีอะไรบ้างนิวเคลียร์คือตอนแรกที่เราจะเดินออกมาไม่มีใครเห็นด้วยเลย แล้วตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีคู่ดาราที่เขาประกาศเลิกกันเท่าไหร่คือพ่อแม่บอกเลยว่าถ้าเธอเลิก เธอจะเป็นคู่แรกๆเลยนะไม่อายเหรอเพื่อนบางคนก็แบบไม่อายเหรอทำไมไม่ทนเพื่อลูก ออกมาแล้วจะยังไงทำอะไรดูแลลูกยังไงจะต้องโดนตราหน้าว่าชีวิตคู่ไม่สมบูรณ์แบบ แล้วเราเป็นพวกที่ตอนที่คบกันก็โอ้โหชีวิตฉันมีความสุข สามีฉันดีฉันมีความสุขฉันเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดไม่อายเหรอช่างมันไม่สนใจแล้ว ตอนนั้นรู้สึกว่าเราต้องดูแลใจตัวเองคือหลายคนชอบบอกว่ามันต้องรักตัวเอง แต่มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่คนอาจจะลืมไปว่าเราต้องมีความเห็นใจต่อตัวเองความเมตตา เวลาเพื่อนมาปรึกษาเราก็ไม่เป็นไรนะทำดีที่สุดแล้วมันเหนื่อยแล้วเราไม่ต้องสู้กับใครแล้ว แต่เวลาเราบอกตัวเองสู้สิอดทนสิอะไรอย่างนี้ลองเอาคำที่เราพูดกับเพื่อน มาพูดกับเราเองมันจะรู้สึกเบาขึ้นมันจะรู้สึกเรารักตัวเองจริงๆถ้าเราเป็นแบบนี้ นิวก็เลยไม่สนใจแล้วว่าใครจะมองยังไงเอาตัวเองก่อนแล้วนิวก็เดินออกมาเลยก็เลิกเลยอย่าเลย เซ็นเลยอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดรู้สึกว่าถ้านิวรักตัวเองใจดีต่อตัวเองโลกมันจะใจดีกับเรา แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่มีข้อเสียอะไรเลยทุกอย่างมันดีหมดนิวได้ทำในสิ่งที่นิวอยากทำที่ไม่เคยได้ทำอะไรที่นิวโดนบังคับห้ามทำนิวก็ได้ทำนิวก็ได้ไป ห้ามทำเช่นอะไรนิวเคลียร์ไปดำน้ำเพราะเขาไม่อยากให้นิวไปเรียนดำน้ำเขาไม่อยากให้นิวไปอยู่บนเรือ เขากลัวคนมาจีบอะไรงี้คือเขาห่วงนิวมากคือเขาไม่ผิดคือทุกอย่างนิวเดินตามเส้นที่เขาขีดไว้หมด เขาไม่ให้เราเล่น love scene เรื่องไหนมีไม่ให้เล่นเสื้อผ้าห้ามเกาะอกห้ามสายเดี่ยวเส้นเล็กๆห้ามเว้าหลังห้ามกระโปรงสั้นเราก็บ้าทำตามเขาหมดไงตอนแรกเพราะเรารักเขาไงนี่ก็ได้ทำหมดเลย ไปต่างประเทศประเทศที่อยากไปงาน festival เราชอบ EDM แต่เขาไม่ชอบเขาก็ไม่เคยพาเราไปเลย พอเลิกก็ไปเองจะไป Tomorrowland ก็ไปอะไรก็ไปประเทศไหนไปคนเดียวก็ไปพี่วูดดี้รู้ไหมตอนนิวไป Tomorrowland นิวยืนร้องไห้อะคือแบบ heart well ขึ้นทุกอย่างเวทีที่เขาทำแบบเหมือนดิสนีย์แลนด์ อะไรอย่างนี้พลุซาวคนอากาศทุกอย่างแบบร้องไห้รู้สึกแบบขอบคุณตัวเองที่ก้าวข้ามผ่านจุดนั้นมาได้ที่เลือกในเส้นทางตัวเอง ได้มาเห็นได้มาทำอะไรแบบนี้นี่คือชีวิตจริงๆ